บอกชื่อจังหวัดในประเทศไทยตามตัวอักษรที่จับได้ เริ่ม
โอ้ยเมามันมีด้วยเหรอ
จับได้จับได้
บอใบไม้ เบลารุส
จังหวัดในประเทศไทย
จังหวัด
บุรีรัมย์
งองู
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีจับไหม
คอควาย คิม ขิม
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีจับไหม
กอไก่กระบี่
นอหนูนครศรีธรรมราช
ก็สั่งนั้น
มี
ขอนแก่น
มอม้า
มี
มหาสารคาม
แป๊บนึงแป๊บนึง ได้กรุงเทพ
ชอช้าง ชุมพร
จอจาน จันทบุรี
ออ่างอ่างทอง